ทุกวันนี้ก็ยังทำเพลงออกออกเพลงใหม่อยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ยินดีค่ะ ก็ออกเพลงใหม่อยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าคนเขาจะมองว่าฝนน่ะร้องเพลงช้า
เออหวานอย่างเดียว
อ๋อเราก็เลยเอาเลย
เราก็เลย
ยิงเพลงเร็วเลย
ทำเพลงเร็วเลย
แล้วก็เร็วมากๆ เร็วจนหอบหอบเลยนะคะ
หอบหอบ สามารถจ้างได้เลยนะครับทุกงานช้าได้หลายเพลงเร็วได้เพลงเดียวเพราะเหนื่อย
ค่ะ ไม่ใช่ โอ้ยเร็วเยอะเลยนะ
ได้หลายเพลงเหรอ
แล้วแถมนะตลกก็ได้ด้วย
อ่ะ เฮ้ยตลกได้ด้วย
เอาแล้วเอาแล้วทำไมมองมา
เฮ้ย
ตลก
ทางนี้
คุณปีนเกลียวพี่ตั๊กนะพี่ตั๊กได้ตลกคนเดียวคุณได้ด้วยเหรอ
ด้วย ไม่อะ ไม่หมายถึงว่า
พี่ดูพี่ดูรู้ได้ไงว่าพี่ตั๊กได้ตลกคนเดียว
เอาก็พี่ตั๊กได้ตลก
พี่ตั๊กได้ตลกกี่คน
ทั้งวงการอะ
อ่ะ
ฝนจ๋าฝนจ๋าถ้าเกิดฝนไม่เล่นหัวกับพี่ดูมันจะดูลามปาม
เออไม่ดีพี่ดีกว่า
จากจากไม่เอาจากสูงที่ฝนจากสูงไม่ได้ของพี่ดูเนี่ยต้องเอาจากล่างขึ้นข้างบนลูก
ไม่ ไม่ไม่ฝนจะ ฝนจะเริ่มจาก อ่าใช่ใช่ตูดเข่าตูดเข่าตูดเข่า
ฝนฮะหายไปตำแหน่งหนึ่งครับ
อ๋อฮะ
หายไปตำแหน่งหนึ่งตรงกลางระหว่างตูดกับเข่าครับ
ตำแหน่งไหน
มาแล้ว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 